หินหินก้อนนี้ ผมก็ขอแม่มาเหมือนกัน <laughs> อันนั้นอันนั้นของพ่อแต่อันเนี้ยของแม่ ฉะนั้น ตัวก้อนหินเองอ่ะมันมันก็จะมีเรื่องของของของตัวมันเอง ซึ่ง แต่โดยโดยเนื้อในอ่ะ ผมก็จะ พูดถึง สภาวะของของจิตมนุษย์ ย้อนกลับไปคือก้อนหินกว่ามันจะกลมได้มันเหมือน ผ่าน ผ่านสิ่งต่างๆมามา มาเยอะอะ แล้วก็ เหมือนเหมือนการการ การเข้าถึงสมาธิอะ มันก็จะ เขาเรียกอะไร ผ่านขบวนการผ่านความยุ่งยากจนกว่าจะเข้าสู่ความนิ่งสงบได้ประมาณนี้ ตัวคลื่น อันนี้มันมันก็เหมือนแทนคลื่นของของจิตที่กระจายออกไปแล้วก็ย้อนกลับมา ซึ่ง มันก็จะเป็น concept เดียวกันตัวกาแล้วก็ตัวหินตัวนี้ กับกับตัวก้อนหิน เสร็จ รูปทรงมันก็จะมาจากก้อนหินนี่แหละ ก้อนหินยังไงมันก็กระจายออกไปจะเป็นรูปทรงของของก้อนหินนี้ เสร็จแล้ว แต่ อันหนึ่งคือ รูปทรงมันก็ ย้อนกลับไป กลับไปอยู่จุด จุดเดิมอ่ะ เหมือน คลื่นคลื่นกระจายออกไปแล้วมันก็จะย้อนกลับมาที่เดิมอะไรเงี้ยผมก็เลยขมวดมาเป็นรูปทรงของ ของก้อนหินไปเลย ประมาณนี้ ส่วน การเปิดเปิดและปิด ตัวตัว ตัวด้านด้านในด้านนอกเนี่ย ไอตัวข้างในมันก็จะมีมีเทคนิคของของงานกับ เอ่อเขาเรียกความน่าสนใจ มันมันก็จะยึดโยงกันอยู่กับด้านในกับด้านนอก ส่วนใหญ่ คนก็จะสงสัยด้านในมาก <laughs> มันจะมันจะ มัน มันมีความน่าสนใจในในตัวของมันเองอยู่ ผมก็เลยเปิดมันไว้ ชิ้นนี้ก็ ชื่อก้อนหินหนึ่งก้อน ส่วน ชิ้นนั้นมันชื่อก้อนหิน ส่วนไม้ไม้ทั้งหมดเนี่ย คือเป็นไม้สักเก่า ที่มันมี มันมีความแห้งมันมี มันมีลวดลายของของของตัวไม้เอง มันมีความงามในตัวมันเองอะ แล้ว มันก็ผ่านกระบวนการของผมเองมา ทำให้มันเกิดรูปทรงขึ้นมาได้ เกิดรูปทรงในใน ในสิ่งที่ผมต้องการเท่านั้นเอง